สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าพอดแคสต์
เสียงลมพัดเบาๆ ผ่านทุ่งนาที่แห้งแล้งในฤดูแล้ง บ้านไม้หลังเล็กๆ ปลายหมู่บ้าน มีเพียงหญิงชราผิวกร้านแดด กับเด็กชายตัวเล็กที่นั่งกอดเข่าอยู่ข้างเตาไฟ หลานเพิ่งเสียพ่อแม่จากอุบัติเหตุ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปจนหัวใจเล็กๆ ดวงนี้ยังไม่ทันรับรู้ความจริง ยายคือคนเดียวที่เหลืออยู่ และเป็นที่พึ่งสุดท้าย ยายไม่มีเงิน ไม่มีที่ดิน ไม่มีทรัพย์สินอะไรจะให้ นอกจากแรงกายที่เหลือน้อยเต็มที แต่ยายก็สัญญากับตัวเองว่า ตราบใดยังหายใจจะไม่ปล่อยให้หลานอด เช้าตรู่ยายตื่นก่อนฟ้าเปิด ออกไปตัดหญ้าให้ควายบ้านคน ขุดผักบุ้งในคลองขายตลาด กลับมาหุงข้าวหม้อเล็กๆ แม้จะมีแค่กับเกลือและน้ำพริกเก่าๆ แต่ยายตักข้าวให้หลานเต็มจาน ส่วนของตัวเองกินเพียงนิดเดียว ยายอิ่มแล้ว คือคำที่ยายพูดบ่อยที่สุด ทั้งที่ท้องยังว่าง หลายครั้งที่ยายต้องทำงานหนักจนมือแตก เล็บฉีก แต่ทุกครั้งที่เห็นหลานหัวเราะวิ่งเล่น ยายก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับความเหนื่อยทุกหยดเหงื่อ คืนหนึ่งฝนตกหนัก หลังคาสังกะสีรั่ว น้ำหยดลงข้างหมอนของหลาน ยายยกหมอนย้ายหลานไปนอนฝั่งตัวเอง แม้ตัวจะเปียก ยายก็ยอม เพราะแค่ให้หลานนอนอุ่นก็เพียงพอแล้ว เวลาผ่านไป หลานค่อยๆโตขึ้น เห็นความเหนื่อยยากของยาย เขาเริ่มช่วยงานบ้าน เก็บผัก หาฟืน และตั้งใจเรียนอย่างที่สุด จนวันหนึ่งเขาได้ทุนเรียนต่อในเมือง วันที่หลานเก็บกระเป๋าไปเรียน ยายยืนมองด้วยน้ำตาคลอ แต่เป็นน้ำตาแห่งความภูมิใจ เพราะความเสียสละตลอดหลายปี ได้กลายเป็นเส้นทางชีวิตใหม่ของคนที่เธอรักที่สุด คติสอนใจครับ ความเสียสละของคนหนึ่ง อาจเป็นชีวิตใหม่ของอีกคนหนึ่ง เพราะบางครั้งการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ แต่เป็นหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เพื่อคนที่เรารัก